กลับมาช่วงนี้ของบันเทิงรอบวันค่ะคุณผู้ชมคะมาอัปเดตข่าวคราวที่น่าสนใจจากทางมหาวิทยาลัยรังสิตของเรากันบ้างค่ะเริ่มต้นกันที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะก็จะมีการจัดบรรยายนะคะเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะมีชื่อว่าเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างไรให้โดนดีจัดวันพุธที่ 25 มีนาคมค่ะ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะร่วมกับ DTAC นะคะจัดบรรยายเรื่องเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างไรให้โดนดีค่ะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สันติกีรนันท์ค่ะท่านเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะแล้วก็เป็นประธานกล่าวงานนะคะแล้วก็จะมีการบรรยายในหัวข้อดังกล่าว ซึ่งก็จะมีคุณหนุ่ยพงสุข หิรัญพฤกษ์ค่ะเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้วยนะคะกิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อปลูกฝังแนวคิดของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพค่ะแล้วก็ให้เยาวชนเนี่ยนะคะเกิดการตระหนักถึงเรื่องของ safe อินเทอร์เน็ตแล้วก็รู้จักในการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในการสร้างสรรค์เองค่ะ แล้วก็มีส่วนในการเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็เพื่อสอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะจัดขึ้นค่ะงานนี้พุธที่ 15 มีนาคมเวลาเที่ยงตรงถึงบ่าย 3 โมงเย็นค่ะณห้องประชุม 1-301 อาคารอาทิตย์อุไรรัตน์อาคาร 1 มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะผู้ที่สนใจสามารถที่จะเข้าร่วมฟังบรรยายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนออนไลน์เพื่อสำรองที่นั่งได้ที่ www.bbarsu.com/training ค่ะ ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจนะคะยุคนี้ปัจจุบันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารอินเทอร์เน็ตนะคะโซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าดิจิตอลทีวีเนี่ยนะคะก็เข้ามามีอิทธิพลมากมายดังนั้นใครที่อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมก็ต้องไปที่งานนี้ค่ะ 25 มีนาคมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ 25 มีนาคมสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็มีการเตรียมจัดงานเสวนาค่ะสร้างโอกาสธุรกิจพิชิตด้วยกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ค่ะ งานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้ความรู้เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็มีการผสมผสานกันกับการนำไปบูรณาการและประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งนักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะจัดงานสัมมนาการประชาสัมพันธ์เพื่อการตลาดค่ะในหัวข้อเรื่องการสร้างโอกาสธุรกิจพิชิตด้วยกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ 25 มีนาคมนี้นะคะเวลาเที่ยงตรงถึงบ่าย 3 โมงเย็นค่ะณห้องออดิทอเรียมชั้น 2 อาคารดิจิทัลมัลติมีเดียคอมเพล็กซ์อาคาร 15 ค่ะ เรียกได้ว่า2ข่าวที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ25 มีนาคม 2 วันเลยค่ะน่าสนใจมากๆจริงๆเป็นวันเดียวกันนะคะแต่มี2งานค่ะใครที่ชอบงานไหนก็ไปงานนั้นนะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะงานนี้เอาใจคนที่รักการออกแบบค่ะหัวข้อนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะสัมมนาวิชาการทางด้านการออกแบบในหัวข้อ DESIGNER TRAFFIC ค่ะของคณะศิลปะและการออกแบบสาขาออกแบบนิเทศศิลป์ในวันที่วันพุธนะคะที่1 เมษายนค่ะ ร่วมฟังบรรยายพูดคุยกับเหล่า graphic designer ค่ะที่จะมาร่วมการเสวนาภายใต้หัวข้อการเดินทางของนักออกแบบพร้อมกับบอกเล่าประสบการณ์ของการทำงานแรงบันดาลใจเปิดเผยเบื้องลึกค่ะกระบวนการทำงานและแนวการทำงานอย่างไรให้ก้าวสู่ความสำเร็จในแวดวงของการออกแบบนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จะได้เปิดโลกทัศน์เปลี่ยนทัศนคติแล้วก็ได้รับมุมมองใหม่ๆจากนักออกแบบฝีมือดีตลอดจนค่ะสามารถนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาผลงานการออกแบบของตนเองต่อไปค่ะ ครั้งนี้นะคะร่วมเสวนาโดยวิทยากรนักออกแบบคุณชานนท์ยอดหงค่ะก็เป็น Art Director ของค่าย Genie Records นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในวงของแก๊งบาดทะยักค่ะ เขาคือเป๋งชานนท์ยอดหงเป็น Art Director ฝีมือดีที่ผันตัวเองมาเป็นฟรีแลนซ์อย่างเต็มตัวค่ะและก็ท่านที่2คือคุณรัตตาอนันต์พาดาเป็นนักวาดภาพประกอบด้วยเส้นสายและสีสันอันโฉบเฉี่ยวกึ่งแฟชั่นผสมแฟนตาซีที่เมื่อรวมกันแล้วนะคะก็สามารถแสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนก็คือเอกลักษณ์ที่เราสามารถสัมผัสได้เสมอในผลงานของรัตตาอนันต์พาดาหรือว่าไอซ์ค่ะ สาวผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะให้กับงานภาพประกอบสินค้าแบรนด์ดังระดับประเทศมากมายและท่านสุดท้ายค่ะคือคุณคลังเขาภูไทยค่ะจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งค่ะที่ฝันอยากเป็น graphic designer มือฉมังแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรและได้แค่ไหนปัจจุบันค่ะมีตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Motion Graphic Designer Art Director แล้วก็ Director นะคะแล้วก็ Visual Jockey ค่ะ Concert Director Digital Artist ค่ะซึ่งทำงานอีเวนต์นะคะแล้วก็ มีงาน graphic design ต่างๆทั้งหมดนี้ค่ะล้วนเริ่มต้นมาจากคำว่าผมก็แค่รักศิลปะสำหรับผู้ที่สนใจงานศิลปะนะคะหรือว่าอยากจะไปฟังค่ะไม่ว่าเป็นข้อคิดเห็นต่างๆนะคะของเหล่า graphic designer ชื่อดังค่ะลงทะเบียนได้ที่หน้างานนะคะเพื่อเข้าร่วมชมงานสัมมนาฟรีณมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะอาคารพัฒนาแกลเลอรี่ชั้นที่ 1 ห้องแกลเลอรี่ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ พูดถึงเรื่องของการออกแบบนะคะอีกหนึ่งคณะค่ะเขาฝากมาประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับงานคืนสู่เหย้านะคะของคณะกายภาพบำบัดค่ะร่วมค่ะเป็นการร่วมงานนะคะการคืนสู่เหย้านานๆขึ้นจะจัดทีค่ะงานนี้จัดขึ้น 23 พฤษภาคมค่ะ งานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่ากายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะงานนี้ไม่ได้มีทุกวันนะคะงานที่จะจัดขึ้นค่ะคุณผู้ชม ภายในงานนี้นะคะก็จะมีการจัดขึ้น 23 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาณบริเวณลานใต้อาคารวิทยาศาสตร์ที่นักกายภาพบำบัดท่านใดนะคะสนใจก็มาร่วมงานติดต่อได้ทางแฟนเพจค่ะคณะกายภาพบำบัดค่ะก็ search ใน YouTube นะคะว่า Physical Therapy RSU หรือว่าติดต่อที่คณะกายภาพบำบัดชั้น 5 อาคารวิทยาศาสตร์ตึก 1/4 ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจมาร่วมงานนี้นะคะก็มีค่าลงทะเบียน 500 บาทรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 31 มีนาคมค่ะ ก็พี่ๆศิษย์เก่านะคะคณะกายภาพบำบัดที่อยากจะมาพบปะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะก็สามารถจะมาร่วมงานนี้ได้ 23 พฤษภาคมค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะปิดท้ายบันเทิงรอบวันวันนี้ค่ะกับรายการ Wisdom Station นะคะซึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะได้พบกับน้องนักศึกษา1คนนะคะเป็นระดับปริญญาโทที่เขาทำชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองค่ะ น้องคนนี้ค่ะมีชื่อว่า น้องเพียงฝันดอเลาะนะคะน้องเป็นนักศึกษาปริญญาโทค่ะสถาบันการทูตและการต่างประเทศมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะน้องได้รับการคัดเลือกจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาเป็นตัวแทนเยาวชนไปร่วมดูงานที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะสำหรับใครอยากจะเห็นคนที่มีความสามารถและทำชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยรังสิตของเราค่ะก็สามารถที่จะติดตามได้พรุ่งนี้ค่ะกับรายการ Wisdom Station ในช่วงของ RSU Society 5 โมงเย็นเท่านั้นค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้ค่ะหมดเวลาของส้มแล้วนะคะทั้งหมดนี้คือบันเทิงรอบวันเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากันต่อกับอาร์มนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ